แก้เลยธรรมชาติที่แท้จริงก็เป็นความประสงค์มันเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็ลอยมีสภาพลอยตัวขึ้นจากปลักจากตมจากสังคมจากสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยขึ้นเหนือขึ้นมามีความเบาเป็นปกติเพระเรารู้รู้ซะแล้วรู้เท่าทันแล้วเมื่อเราพิจารณาอยู่อย่างนี้มันจะ แก้แก้ส่วนที่เคยติดในส่วนลึกอย่างหนึ่งอย่างใดออกซะได้ในเรื่องว่าธรรมะเนี่ยแก้อุปนิสัยของคนได้ทําให้เกิดความละเอียดทําให้เกิดความเข้าใจก็แก้ได้นี่ควรจะเป็นข้อวัดปฏิบัติประจําตัวของเรารว่าผู้ที่เป็นบัณฑิตหรือเป็นผู้รู้เนี่ยสิ่งใดๆก็ตามเรียกว่าในวิถีชีวิต เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเป็นที่สุดเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเป็นที่สุดนี่เรียกว่าเดินทางตรงแต่ถึงเราจะเชื่ออย่างนี้รู้อย่างนี้แล้วก็ตามแต่เราก็ต้องอาศัยอุปกรณ์อะไรอีกหลายอย่างมันเป็นเครื่องประกอบเพื่อจะให้เข้าไปถึงความรู้หรือความเข้าใจอันนี้บางครั้งมันพาวกเปลี่ยนไปก็ทำให้การปฏิบัติธรรมเราเนี่ยช้า หรือว่ายากขึ้นตอนจริงไม่ยากเลยเนื้อหาสาระของธรรมเนี่ยเกิดจากความเข้าใจได้ตนเองง่ายๆจะไม่มีอำนาจอะไรอะไรมาช่วยให้เราปฏิบัติได้แล้วก็จะไม่มีอำนาจอะไรอะไรที่จะมาหน่วงเหนี่ยวการปฏิบัติของเราได้เกิดจากความเข้าใจเราเองสิ่งเหล่านั้นก็เป็นอุป,ปรกรณ์ อุปรกรณ์ช่วยส่งเสริมในทางที่ดีเป็นอุปรกรณ์ช่วยสนับสนุนเท่านั้นเองแต่ว่าเราจะอาศัยอย่างนั้นไปถึงธรรมะไม่ได้เพื่อให้ใคลายขจัดความคล่องอกคล่องใจในเรื่องการพุทปฏิบัติธรรมหรือคือสแสวงหาหนทางให้มันตรงขึ้นหรือว่าง่ายขึ้นหรือเข้าใจง่ายขึ้นไม่ต้องกังวลกังวายใจอะไรอยู่ที่เราเองราพุทธปฏิบัติ นี่ว่าเราปฏิบัติไปเท่าไรเท่าไรมันก็ยังไม่ถึงมันยังก็ไม่เกิดมันยังไม่อยู่ตัวสักทีเผลอไม่ได้เราเองก็ติเตือนตนเลาทํทำไมมันเผลอไม่ได้เผลอต้องหลุดจากคลองแนวทางมาทีเดียวมันเผลอไม่ได้ก็ให้พิจารณาอย่างเงี้ยซ้ําแล้วซ้ําเล่าพิจารณาไปอีกพิจารณาจนกระทั่งจิตมันเชื่อมมันต้องอยู่บนทางจนได้ นี่เป็นวิธีการที่เราควรจะต้องมุ่งเดินตรงแล้วก็ให้เกิดความพัฒสุขในชาตินี้แปลว่าให้ลงรู้สในชาตินี้ถ้าเราไปหวังว่าเออเมื่อชาติหน้าเธออย่างนั้นอย่างนี้มันมันจะต้องเป็นปัจจัยถึงกันเมื่อวานนี้เป็นปัจจัยของวันนี้วันนี้เป็นปัจจัยของวันหน้าชาตินี้เป็นปัจจัยของชาติหน้า เมื่อเราทำชาตินี้ให้ดีแล้วชาติหน้าไม่ต้องห่วงมันจะต้องปราณีตยิ่งดีขึ้นอย่างแน่นอนเนี่ยสิ่งเหล่านี้อยู่ในแนวทางที่เราจะต้องมาพิจิรณาอยู่เสมอแล้วเราถือเป็นหมู่เป็นคณะเราก็ต้องเรียนรู้อะไรอย่างที่กล่าวในตอนต้นแต่เนื้อหาสาระมันนะอยู่ที่การ,รปฏิบททัติธรรมเกิดขึ้นแต่จิตติเอง ทำจิตดีแล้วนะทุกอย่างดีหมดเหมือนอย่างทางโลกเขาว่าจะต้องไปเรียนรู้กฎหมายระวังไม่เราจะต้องทำผิดกฎหมายไปเรียนรู้เท่าไหร่ขี่เล่มขี่เล่มมันก็รู้ไม่ได้จำไว้ไม่หมดผู้ที่นิยมธรรมะเขากกบอกเรารู้ธรรมะเท่าน,นั้นนะ่ะเราก็เรียนรู้กฎหมายไว้หมดไม่ต้องมีความผิดในทางบ้านทางเมืองกัน รู้คุณศิลคุณธรรมรู้ธรรมะอย่างเดียวเป็นเครื่องคุ้มครองในหมดเ้าก็รู้ทั้งหมดเราก็จับไอ้เงื่อนไขที่มันเป็นหัวใจของความรู้เข้าไว้พิปฏิบัติได้ทําได้ทุกรูปทุกนามทุกชั้นวันนะทุกอายุทุกนามทําได้เพราะไอ้ความรู้สึกแท้ๆที่เรากันกรองอยู่ในใจนี่แหละคือธรรมะ ใ่ธรรมะอยู่ในหนังสือหนังหาที่เราจะต้องไว้ขัดข้องในจิตใจจะต้องใช้แสงใช้หูใช้ตาไปซื้อไปหาอะไรกันมากมายไม่ใช่อย่างนั้นอันนั้นเป็นกายเป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องประกอบมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ความเข้าใจที่มันมีอยู่ในใจนี่แหละมีอยู่แล้วที่เราผ่านประสบการณ์ชีวิตต่างๆหรือยังไม่ผ่านมา เป็นผู้เฒ่าผู้กแก่ท่านมีอายุท่านก็ผ่านมาแล้วนั่นหละตำราธรรมะท้งนั้นนะว่าเราจะเป็นเด็กเป็นสาวเป็นแท่อายุท่ามกลางแล้วก็เห็นแบบอย่างนั่นก็คือตำราเรียนอย่างนี้เรียกว่าเรียนโดยตรงแล้วก็ไปสกัดอารมณ์เป็นโทษเป็นร้ายขจัดออกไปได้ง่ายแลวเร็ว,รวแล้วก็กลับคืนเปลี่ยน,ปยนแปลงนิสัยแก้ไขสิ่งที่เราไม่ต้องการออกได้เร็ว ส่วนใอนอื่นๆนี่นที่มันจะเป็นความทุกข์ทรมานยเข้ามาบีบขั้นสั่นสะทอสะเทือนในร่างกายในจิตใจนั้นอันนั้นมันเป็นผลต่อเนื่องหลายๆประการบางครั้งมันก็เป็นอุปกรณ์ในธรรมะเหมือนกันเช่นความเจ็บความป่วยมันเป็นเวทนาที่คอยบีบขั้นจิตใจให้เราร้อนกระวนกระวายไม่เป็นสุขเราก็กลับเอาเป็นตำาให้ได้วันนี้ละ หากว่าเราไม่ทําให้หลวงรู้ถึงมักถึงผลไม่รู้แจ้งในมันมันก็ต้องท,ทอรมานไปอีกคดกี่ชาติอนเนกอ,อนันตชาติข้างหน้า <ure> มันเป็นเวทานาที่คอยบีบคั้นจิตใจให้เราร้อยกระวนกระวายไม่เป็นสุขเราก็กลับเอาเป็นตาราได้ว่านี้ละหากว่าเราไม่ทําให้หลวงรู้ถึงมักถึงผลไม่รู้แจ้งในมันมันก <lim> ็ <su> <ure> ต้องท,ทอรมานไปอีกคดกี่ชาติอนเนกอ,อนันตชาติข้างหน้าไม่รู้ ทุกรูปทุกนามมันมีขันห้ามันก็ต้องมีอย่างนี้แหละเป็นธรรมดาไม่ใช่แต่เราแม้แต่พระผู้ร่วมเข้าถึงธรรมสำเร็จอรหัตอรหันแม้แต่พรธองค์ก็ยังมีเวทนามีป่วยมีไข้มีอาพาธ์เป็นธรรมดาสิ่งเหล่านั้นก็กลับเป็นตำลาให้กับเราพิจรารณาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปตามธรรม ที่จะแตกต่างกันบ้างก็เรียกว่าลดหลั่นกันไปนี่เราเรียกว่ากรรมเป็นผลต่อเนื่องกันพิจารณาอย่างนี้ไอ้สิ่งที่เว้แวดล้อมเข้ามาบีบคั้นกายใจมันก็ค่อยถุกลาลงไปค่อยถุกลาลงไปเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาสาระของมันเองไม่มีอำนาจอะไรอะไรที่มา,าแก้ว่าให้เราไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายได้ไม่มี จะมีหยูกมียามีผู้วิเศษจะมาชุบมาย้อมไม่มีมันเป็นธรรมดาช่วการช่วงเวลามันก็เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยคือธรรมธรรมะที่เราจะต้องเรียนรู้ให้ชัดไม่ใช่รู้แบบด้ยินได้ฟังให้รู้ปรากฏขึ้นมาในจิตจึงเป็นธรรมะที่เราต้องการและเข้าถึงเราเอาโอกาสเรามี กุศลนบาร,รมีก็ให้มีสร้างทางประพฤติปฏิบัติก็มีอยู่พร้อมมูลทุกอย่างเจอว่าเรามาเกิดสุดท้ายภายหลังไม่ทันพระพุทธองค์คงจะต้องสร้างแต่บาร,รมีไปรอพระพุทธองค์อะไรนั้นเป็นเรียกวันเป็นผลพลอยได้ถึงจะไปเจอพระพุทธองค์เฉพาะหน้าท่านนัง่งต่อหน้าเราเราก็ต้องทําอย่างนี้อีกไม่ใช่ท่านจะเสกเปล่าให้เรา บรรลุโสดาสกิทาคารหันได้ไม่ใช่อย่างนั้นก็ต้องทำอย่างนี้อีกแม้จะฟังทำจากพระพุทธองค์ก็ต้องทำด้วยตนเองอีกยังไงก็ตามผู้ปฏิบัติก็ต้องทำด้วยตนเองปฏิบัติด้วยตนเองก็อย่างนี้ ถึงเราเราจะไม่เกิดทันพุทธองค์แต่เราก็ทันธรรมะของพระองยังอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์ทั้งตามอวินัยผลทางแห่งมรรคและผลทั้งหลายยังเปิดตระตูกว้างสําหรับเราเสมอก็อยู่ที่เราเนี่ยจะใช้ความสําเหนียกพินิจพิจารณามีมิตรญาอุสาหะความภาเคเพียนอย่างไรแค่ไหนหรือเร,เราจะไปทะเลทลายเล่นระเรลงในอารมณ์ต่าง เปล็ล่อหลอกหลอกล่อแยกายสุขบ้างทุกบ้างอันเป็นเปลือกภายนอกเสียเวลาไม่มีประโยชน์อะไรมันมันไม่เป็นอุปการะแล้วยังเสียประโยชน์ที่เราผู้ถือศินรักษาธรรมเรียกว่าขาดทุนวันนี้ขาดทุนอารมณ์ไม่ดีเกิดทักครึ่งวันอารมณ์ดีถึงครึ่งวันไม่คุ้มกันทบทวนี่ขาดทุน วันนี้ขาดทุนไปแล้ววันพรุ่งนี้ต้องเอามาชดเชยให้ได้ให้ได้กําไรให้ได้นี่ก็เป็นหลักพิจเจรณาหรือทบทวนด้วยเหมือนกันนี่แหละรวนแล้วแต่เป็นเครื่องอำนวยให้เกิดการ,รปฏิบัติให้เป็นไปได้ง่ายแล้วก็มีสติสัมปชัญญะสติเนี่คือความระลึกได้ไม่เผลอไม่ไฝสัมปชัญญะ,ญญะญญคือรู้ เมื่อเราเลิอดได้เราก็รู้ว่าสิ่งใดที่เราต้องการสิ่งใดที่เราไม่ต้องการเตรียมพร้อมเอาไว้มือถึงทำรันละเอียดเกิดขึ้นมาไอ้ที่ว่ามักว่าผลอยู่ห่างเหินไกลตัวเราขนาดไหนไม่ไกลเราก็อยู่ในตัวเรานี่เองเบนจะขันหรือขันห้าเนี่ยเป็นอุปกรณ์น่มักต่ผลอาบุคคลยังมีขันห้าอยู่มีรูปมีเวทนาสัญญาสังขารอยู่ มันก็เป็นอุปกรณ์ของมรคของผลนั่นเองเพราะฉะนั้นเราอย่าได้ปล่อยวางละเลยหรือมีความเข้าใจว่าเราคงจะไม่ได้มรคได้ผลนี่นเขารอนั่งมาสักหน่อยมันก็สักจะเมื่อยจะครบหูก็ไม่ดีตาก็ไม่ดีฟวามจำก็ไม่ดีอย่างนี้อย่างเง้นเขาเรียกว่ากดตัวเองให้ต่ําท่านก็ห้ามไว้หรือจะยกตัวเองให้สูง ว่าเรานี่แม้ดีชราชเฉลียวคล่องแคล่วสามารถกว่าคนอื่นคนอื่นก็สู้เราไม่ได้อย่างนี้ก็ยกตัวเองให้ลอยขึ้นไปท่านก็ห้าวท่านให้อยู่เป็นสถานะกลางว่าเราเขาเหมือนกันแต่ใครเนี่ยจะมีกําลังมีสติปัญญาแหวกว่ายในวัฏสงสารนี่ผ่านพ้นไปได้เท mm hmm. ่านั้นที่เรานิยมก็คือการต้องใช้สติและปัญญากุศลบารรมีที่เราสร้างเป็นเครื่องส่งเสริมให้เกิดกำลัง รือเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงค้าจุนให้ถึงถึงฝากฝังอ่านพ้นไปในวันต่สงสารเราจะได้นม่มาถูกทุกทรมานอยู่ในคุกใหญ่ทั้งสี่เครื่องทรมานทั้งสี่นี้อีกต่อไปให้ได้ให้พบถึงยังไม่ถึงได้เห็นหนทางเมื่อเราเดินทางไกลเออยางรูออ้จุดหมายปลายทางอยู่นู่นแต่เรากําลังเดินอยู่นี่เท่านี้ก็สบายใจพอจะเห็นหนทางเขาได้บ้าง ก็นี่แหละการพ้ปฏิบัติที่เราพยายามกระทํากันอยู่เสมอเสมอนี่แหละเป็นทางเดินที่เราจะเข้าถึงึงจุดหมายปลายทางนั้นๆแล้วก็ไม่ใช่ประมาชะล่าใจเพักผ่อนกันพระนนัลอยที่โบสถ์อีกวันนี้วันสิบวนโกนสี่ค่ำพระท่านก็แยกออกไปปฏิบัติที่ท่านเฉพาะส่วน พอเวลาปฏิบัติรวมๆกันเนี่ยทมของพระท่านเข้มแข็งขึ้นอีกมากกว่านี้พระท่านเป็นผู้ที่ทนจากภาระบางอย่างออกไปเช่นโยมเนี่ยเห็นใจต้องประกอบธุรกิจหลายๆอย่างที่จะต้องหุงต้องหาต้องทําต้องจัดต้องเก็บต้องงามก็ต้องมีธรรมะอีกอย่างหนึ่งสาหรับญาติโยมทีิปฏิบัติสําหรับพระนั้นท่านพ้นจากภาระเหล่านี้ไปแล้วท่านก็ต้องเข้มงวดให้อีก ให้เข้าถึงให้ปฏิบัติสูงส่งใช้เวลาเข้มงวดขึ้นกว่าน,นี้อีกมากแต่ทุกๆวันนั้นเรามาปฏิบัติรวมกันฉันเองจะแนะนำอะไรในที่รวมๆกันก็เกรงอยู่ว่าคนที่จะไม่เข้าใจจะหยิดจะฉเอยไปปรอพืชปฏิบัติมันไม่ใช่ทำของเราแล้วแล้วก็มันก็ดูเป็นของง่ายเป็นของยากไปเช่นอะไรเช่นโยมเอาทำของ ของพระไปปฏิบัติไม่ได้ทำลำบากไม่เข้าใจแล้วก็ดูเป็นของยากสับสนวุ่นวาย